สลับไปดูกรณีของครอบครัวชินวัตรบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีคำสั่ง คำตัดสินใช่ไหมให้ทางคุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงินในโครงการขายข้าว G2G
ค่ะ
เป็นเงินหมื่นกว่าล้านบาทนะครับ
อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่ศาลมีคำสั่งเนี่ยแล้วทางด้านของท่านนายกแพทองธารชินวัตรตอนนี้ท่านไปภารกิจที่ลอนดอนอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของกีฬามวยไทยใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าใน
อา ใช่ ค่ะ
IG Story ของท่านนายกเนี่ยมีภาพคู่กับคุณยิ่งลักษณ์
อืม นี่ล่ะ
คู่กับอาปูอะ
ค่ะ
ลักษณะเป็นการให้กำลังใจ
ส่งกำลังใจให้นี่ค่ะเป็นภาพนี้แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โฮท่านนายกอยู่ลอนดอนเนี่ย
ครับ
ไปเจอกับคุณปูยิ่งลักษณ์ด้วยตัวเองเลยหรือเปล่านะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ด้วย
มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นการใช้งบหลวงไปใช้ในการส่วนตัวไหมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาฟังทางคนใกล้ชิดอย่างคุณภูมิธรรม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อธิบายตรงนี้ด้วยแต่ว่าให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับเป็นภาพใน IG ส่วนตัวของคุณแพทองธารชินวัตรโพสต์ภาพคู่กับอาปูคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีส่วนเพลงที่นำมาประกอบเนี่ยก็เป็นเพลงฤดูที่แตกต่าง
อืม ค่ะ
ของคุณนพพรชำนินะฮะนี่ก็เพลงดังเลยนะเป็นเนื้อหาแบบให้กำลังใจนะครับก็เลยมีคนถามว่าเอ๊ะท่านนายกเนี่ยอาศัยช่วงจังหวะนี้
อืม ค่ะ
เดินทางไปลอนดอน
อืม
ไปนัดพบกับอาปูหรือเปล่า
เอาจริงๆคือรูปเก่าหรือว่าคือรูปณปัจจุบันนี้
ใช่
นะคะ
คนถามแบบนี้ว่าเป็นรูปเก่าไหมหรือว่าเป็นรูปใหม่ล่าสุดเลยตรงนี้เดี๋ยวคงต้องรอท่านนายกเนี่ยมาชี้แจงเหมือนกันนะครับแต่ไปฟังทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มาตอบเรื่องการโพสต์รูปคู่ของตัวนายกแพทองธารกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าคือตนเองเนี่ยก็อยากจะโพสต์ให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันเพราะรู้สึกเห็นใจนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าท่านนายกเดินทางไปธุระส่วนตัวด้วยงบหลวงหรือไม่ตรงนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าไปดราม่าเลยไม่มีความจำเป็นที่นายกต้องใช้งบหลวงในหลายเรื่องเนี่ยท่านเนี่ยไม่ได้ใช้งบหลวงนะใช้งบส่วนตัวด้วยซ้ำไปแล้วก็การเดินทางไปต่างประเทศของนายกหรือว่ารัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกรายละเอียดนะครับเพราะมันมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้บางคนอยากจะเจอเราแต่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนก็มีในการพูดคุยกับผู้นำต่างชาตินะครับรวมถึงการทางการทูตเนี่ยทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการหรือในทางลับเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เปิดเผยได้ก็ดำเนินการทันทีเรื่องนี้คุณภูมิธรรมมองว่าวิญญูชนเนี่ยตระหนักได้ว่าการที่นายกแพทองธารที่มีทรัพย์สินส่วนตัวจำนวนมากมายขนาดนั้นเป็นหลักหมื่นล้านใช่ไหมณตอนนั้นน่ะที่มีการ
ค่ะ
สำแดงต่อปปชเนี่ยนะครับ
อืม
บอกว่าโหนายกรวยขนาดนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องมาเบียดบังงบหลวงทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเองเปล่าๆและท่านเองก็ไม่ใช่คนที่จะมาเอานั่นเอานี่จากคนอื่นเรื่องดราม่าอยากให้มองที่ข้อเท็จจริงมากกว่านะครับ
ผมคิดว่าใช้ วิญญูชนทั้งหลายน่าจะทราบได้ว่าการที่ ท่านนายกซึ่งมีงบประมาณมีเงินส่วนตัวมากมายขนาดนั้นนะไม่จำเป็นต้องมาเบียดบังไอ้เงินเล็กๆน้อยๆเลยทำแล้วมันก็เสียหายกับตัวเองเปล่าๆแล้วท่านก็ไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าจะต้องมานั่งเอานู่นเอานี่จากคนอื่น ก็เลิกดราม่าครับอยากให้เราคุยกันที่ความจริง
นี่นะคะคุณภูมิธรรมก็ตอบกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นะคะแล้วก็คุณแพทองธารที่ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ภาพให้กำลังใจส่วนกรณีที่คุณรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลได้มีการ
อืม
ตอนนี้เป็นพรรคประชาชนแล้วนะคะ
อืม
ได้มีการวิจารณ์ถึงจุดยืนของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยต่อต้านเรื่องของการซื้อสสงูเห่านะคะก่อนหน้านี้ท่านนายกก็โต้เลยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าท่านนายกเปลี่ยนท่าทีนะคะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับแค่สสนั้นเปลี่ยนสถานที่ในการทำงาน
ครับ อืม
คุณภูมิธรรมก็เรียกร้องให้คุณรังสิมันต์โรมมีวุฒิภาวะในการวิจารณ์มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าการจะเปลี่ยนอะไรก็เป็นเรื่องของสสคนนั้นนะคะผิดถูกก็เป็นเรื่องของสสคนนั้นเหมือนกันท่านนายกก็แค่พูดถึงความเป็นจริงว่าเขาเปลี่ยนพรรคมาด้วยความสมยอมของตัวเองและพรรคที่รับส่วนที่ว่าใช้เงินซื้อหรือไม่หากพิสูจน์ได้ก็ไปฟ้องศาลอย่าต้องให้นายกต้องรับผิดชอบทุกเรื่องค่ะ
คุณโรมเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะในการวิจารณ์หน่อย เพราะว่าการจะเปลี่ยนอะไรก็เป็นเรื่องของสสคนนั้นผิดถูกมันเป็นเรื่องของคนนั้นท่านนายกเพียงพูดแต่ความเป็นจริงว่าขณะนี้รู้ว่าเขาเปลี่ยนจากครั้งนี้มาแล้วก็เป็นความสมยอม ของตัวผู้ไปเปลี่ยนพรรคกับตัวที่เจ้าของที่รับนะส่วนว่าจะใช้เงินซื้อหรือไม่ถ้าพิสูจน์ได้ก็ไปฟ้องศาลได้ฟ้องอะไรได้ครับอย่ามองว่าทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องที่นายกเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องที่จะมาบริหารงานประเทศและก็ทำสิ่งดีๆให้ปรากฏแต่ไม่ใช่ต้องไปรับผิดชอบทุกเรื่องที่ ไม่งั้นคุณโรมก็นี่ไงแบบสสจิระนะทำได้ทุกเรื่องก็ เรารัฐบาลก็ไม่ทำอะไรก็ผู้เสียหายเขาก็ไปฟ้องกันเอง นะครับบอกคุณโรมมีวุฒิภาวะหน่อย
โอ้พูดถึงเรื่องของวุฒิภาวะด้วย
ค่ะ
ตอบกลับไปที่คุณโรมนะครับขณะที่คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสประชาธิปัตย์นะครับก็ตั้งคำถามถึงการที่มีรูปปรากฏว่าคุณแพทองธารไปอังกฤษแล้วก็อาจจะไปพบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับคือคุณเทพไทยก็ตั้งคำถามว่ารูปที่โพสต์เนี่ยใช่รูปล่าสุดหรือไม่นะครับถ้าใช่ตรงนี้มองว่าอันตรายมากเนื่องจากปัจจุบันคุณแพทองธารดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแต่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนักโทษหนีคดีที่ทางการไทยต้องการตัวมาลงโทษเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐได้พบกับผู้หนีคดีโดยไม่ดำเนินการใดๆไม่ว่าการจับกุมบังคับโทษหรือชี้เบาะแสให้หน่วยงานราชการไทยนำตัวมาลงโทษอาจจะเข้าข่ายความผิดในฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือมีความผิดนะครับเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับว่า มีใครติดตามเรื่องนี้และสนใจเอาเรื่องนี้ไปดำเนินการร้องเรียนต่อหน่วยงานไหนต่อหรือไม่นะครับคุณเทพไทยทิ้งท้ายว่าขอเตือนด้วยความหวังดีและเป็นห่วงไม่มีอคติแอบแฝงใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอท่านนายกนะมาชี้แจงว่าเอ๊ะสรุปแล้วรูปนี้พร้อมกับเพลงฤดูที่แตกต่างเนี่ยเป็นรูปที่ถ่ายเมื่อไหร่ยังไงเจอกันจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ หรือว่ารูปนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครที่จะนำไปฟ้องร้องท่านนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยวต้องติดตามค่ะ
ครับ